วิธีกันขอบนะครับกันยังไงให้ตรงกันยังไงให้เป๊ะนะครับและกันยังไงให้สีมันขึ้นง่ายๆนะครับถ้าเรากันเลยสีเนี่ยมันจะเยิ้มไปที่ตามมุมนะครับ สวัสดีครับผมนะครับก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับมีเพื่อนหลายท่านนะครับสอบถามกันเข้ามามากเลยนะครับสำหรับวิธีกันขอบนะครับกันยังไงให้ตรงกันยังไงให้เป๊ะนะครับและกันยังไงให้สีมันขึ้นง่ายๆนะครับวันนี้ช่างเสือนะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของช่างเสือนะครับว่าช่างเสือเนี่ยตัวช่างเสือเองทำยังไงนะครับซึ่งวิธีการขอบเอ่อวิธีการกันขอบของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะแบบแตกต่างกันออกไปก็แต่ความถนัดของเขานะครับแต่สำหรับช่างเสือนะครับทำยังไงช่างเสือก็จะมาแชร์อย่างนั้นนะครับเนาะโอเค อย่างแรกเลยนะครับช่างเสือนะครับอยากให้มาดูกันที่แปรงทาสีก่อนเลยนะครับว่าช่างแปรงทาสีที่ช่างเสือชอบใช้นะครับที่ใช้กันขอบเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ติ๊งนองนะครับคือแปรงทาสีนะครับ ถ้าให้ช่างเสือแนะนำนะครับจะแนะนำเป็นในส่วนของแปรงทาสีที่ขนมันเต็มหน่อยนะครับ คือขนอะแปรงทาสีมันมีหลายประเภทนะครับแบบขนบางขนอ่อนหรือตรงกลางเนี่ยมันกลวงนะครับ ก็ก็มันมีหลายแบบอะแต่ถ้าให้ช่างเสือแนะนำเนี่ยก็ขอให้มันแบบขนหนาๆหน่อยแล้วตรงกลางเนี่ยไม่กลวงนะครับเพราะว่าเวลามันกันสีเนี่ย มันจะกันแบบถนัดถนัดหน่อยนะครับ แล้วก็นะครับสีที่เราใช้นะครับควรที่จะเหลวกว่าปกตินิดนึงอย่างเช่นสมมติว่าเวลาเรากิ้งสีใช่ไหมครับ ความเหลวประมาณไหนแล้วถ้าเราจะมากันเนี่ยขอให้มันเหลวกว่านั้นเนี่ยอีกนิดนึงด้วยการเติมน้ำนะครับเพื่อว่าเวลาเรากันเนี่ยมันได้ลื่นนะครับไม่แบบมันหนืดหนืดถ้าถ้าสีมันหนืดปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะกันยากนะครับเนาะโอเค ไม่ดีรอนะครับเดี๋ยวช่างเสือจะลองกันให้ดูเลยนะครับทำยังไงก็จุ่มสีนะปกติเลยนะครับแล้วก็แตะๆที่ข้างถังหน่อยนะครับเพื่อให้ไม่สีมันเยิ้มนะครับ วิธีการลงแปรงของช่างเสือนะตอนนี้สีเนี่ยมันอยู่ที่เต็มแปรงแล้วมันเต็มเลยนะครับถ้าเรากันเลยสีเนี่ยมันจะเยิ้มไปที่ตามมุมนะครับให้เราทำการนะครับ เอาสีออกก่อนนะครับโดยการอันนี้อันนี้สมมติว่าสมมติว่าช่างเสือจะกันขอบอย่างนี้นะการลงมานะนะครับอันนี้ตัวอย่างนะการขอบลงมานะครับ ช่างเสือนะครับก็จะเอาสีเนี่ยนะครับมาไว้ตรงมามามาป้ายข้างนอกก่อน มาป้ายข้างนอกเพื่อให้สีที่แปรงเนี่ยมันน้อยก่อนนะครับแล้วก็ทำการกันนะครับ นี่ครับ แบบนี้จะตรงนะครับอันนี้คือเป็นวิธีของช่างเสือนะเน้นนะเป็นวิธีของช่างเสือนะครับพอการนี้ปุ๊บประตรงปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะแบอย่างเงี้ยครับแบอย่างเงี้ยแบ ก็แบแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยลากลงมานะครับเพื่อให้ฟิล์มสีมันหนา นะครับ เนี่ยประมาณประมาณนี้ครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับเป็นไงครับดูแล้วไม่ยากเลยแต่อาจจะต้องใช้ ความชำนาญนิดนึงนะครับซึ่งช่างเสือก็ไม่ชำนาญหรอกก็พอจะพอได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชัวร์ว่าให้การขอบเนี่ยมันมันกูจะไม่ตรงก็สามารถที่จะเอาเทปกาวเนี่ยมาแปะ นะครับแล้วเราค่อยกันก็ได้ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความถนัด วิธีนี้สามารถใช้ทั้งขอบที่เป็นบนของตัวผนังหรือ ขอบแนวข้างที่ติดเฟรมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเค ใครมีคำถามตรงไหนในส่วนของการทาสีปัญหาสีที่เกิดขึ้นหรือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สีให้เหมาะสมกับพื้นผิวหรือวัสดุต่างๆก็ inbox สอบถามช่างเสือเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเสือขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ